APCO ประกาศความสำเร็จทดสอบสารสกัดธรรมชาติต้านโรคเอดส์ทางรอดใหม่ของผู้ป่วย เอช ไอ วี
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ตึก เอ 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 Capital Center ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าวการค้นพบสารต้านโรคเอดส์ที่สกัดจากพืชไทยนะคะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงไปตามด้านในกันค่ะ
บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน หรือ APCO ร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดธรรมชาติต้านโรคเอดส์ โดยนำผลวิจัยดังกล่าว มาต่อยอดจนประสบความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรม แอล ไอ วี หรือ Live Happily with เอช ไอ วี ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นวัตกรรม แอล ไอ วี เนี่ยมีหลักการทำงานยังไงบ้างคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพยังไงบ้างคะ
ครับ เรากำลังใช้อาหารให้เป็นยานะครับ โดยตามหลักของฮิปโปเครติสปราชญ์ชาวกรีกที่พูดไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะ Let food be thy medicine เป็นแต่ food หรืออาหารที่เราเอามาใช้เนี่ย เราเอามาสกัด แล้วเอาแต่หัวของมันที่สามารถไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายออกมาแล้วก็ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเป็นทวีคูณ อย่างกรณีของ เอช ไอ วี นะฮะเขาก็พบว่าเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปในร่างกายแล้วก็จะไปทำลายเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด นะฮะมากที่สุด เรามีสูตรที่เราทำขึ้นมาแล้ว ให้คนกินแคปซูล สี่ แคปซูลต่อวัน เวลา สิบห้า แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวมาดู ก็พบว่ามีการกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด มากถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เชื้อ เอช ไอ วี มันทำลาย เรากระตุ้นมัน เพราะฉะนั้นมันชัดเจนนะการทำงานมันก็มีอย่างนี้ครับ
นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทางประเทศนะคะ แล้วก็เป็นมิติใหม่ในการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ